หลุดหลักฐานกรรมการโกงให้มาดริดแต่สุดท้ายก็ยังแพ้ เกมเอลกลาซิโกยังคงเดือดอย่างต่อเนื่องครับหลุดหลักฐานมาเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับ เฟรานตอเรสเนี่ยถึงกับโพสต์ในสตอรี่ส่วนตัวของตัวเองเลยนะครับว่าจังหวะที่เขายิงแล้วไปโดนแขนออเรียงชัวเมนี่มันไม่เรียกว่าแฮนด์บอลหรืออย่างใดแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใส่คำพูดอะไรแต่อีโมจิที่เป็นเครื่องหมายคำถามมันก็บ่งบอกทุกอย่างว่าเขาสงสัยกับเหตุผลนี้นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เดือดที่สุดและกลายเป็นหลักฐานที่มัดตัว ต่อผู้ตัดสินนะครับคือ คลิปวิดีโอจากห้อง VAR ครับเขาอาจจะลืมนะครับว่า มันจะมีการบันทึกเสียงด้วยนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้รายงานว่าโทนี่ ควรมาตี้ครับผู้ตัดสินห้อง VAR กำลังทำหน้าที่อยู่ครับและเขาเนี่ยได้พูดออกมาว่าขอบคุณพระเจ้านะครับในจังหวะที่เขาเนี่ยดูจังหวะว่าเฟอร์มินโลเปสนั้นแฮนด์บอลก่อนนะครับจังหวะที่เข้าปะทะกับเฟเดริโก บาลเบเด้แม้ว่าจะยิงเข้าไปลูกนี้แต่มันเกิดจากการแฮนด์บอลก่อนในจังหวะนี้นะฮะซึ่ง พอเขาพูดมาเนี่ยโอเคแล้วเขาจะบอกโอ้ยฟังภาษาไทยเขาพูดภาษาไทยเหรอต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาพูดว่า menos mal นะครับซึ่งแปลว่า thank goodness นะครับซึ่งถ้าอุทานเนี่ยเป็นบริบทเวลาเราก็อ๋อโล่งอกไปเลยขอบคุณพระเจ้านะที่ลูกนี้เนี่ยมันแฮนด์บอลอารมณ์ประมาณนั้นก็เลยทีเดียวนะครับก็เลยถูกมองว่าเอ้ยควรมาตี้เนี่ยเป็นแฟนของเรอัลมาดริดหรือเปล่าทำไมถึงมาพูดแบบนี้นะฮะและมีอีกหลากหลายเหตุการณ์ครับซึ่งเกมนี้มันถูกเชื่อมโยงไปด้วยนะครับว่าแฟนๆของเรอัลมาดริดเนี่ยกระทำเหตุการณ์ระยำใจตะบี้ตะบันใส่นักเตะดาวรุ่งของตัวเองที่ได้รับโอกาสการลงสนามในเกมแรกในเกมนี้ครับอย่างวิตอร์ มุนยอสนะครับดาวเตะวัย 21 ปีซึ่งเขาเนี่ยย้ายจากบาร์เซโลนามาที่เรอัลมาดริดได้สักพักแล้วแหละแล้วก็เกมนี้ลงมาแทนที่ของวินิซิอุส จูเนียร์นะครับวินิซิอุสเนี่ยเจ็บและทางด้านของอันเช่เนี่ยก็ส่งมุนยอสคนนี้ลงมาครับและก็จังหวะที่เอ็มบัปเป้นั้นแทงบอลอย่างสวยครับให้กับมุนยอสสุดเข้าไปจับบอลแรกอย่างดีแต่ว่าลูกนี้ยิงไม่เข้าซะอย่างนั้นทำให้เขานั้นถูกแฟนบอลเรอัลมาดริดนั้นโอ้โหคอมเมนต์ด่าทอบูลลี่เยอะแยะไปหมดว่า ไอ้ทรยศไอ้คนหักหลังไม่กล้ายิงทีมเก่าตัวเองจงใจยิงให้ไม่เข้าใช่ไหมกลับกลายเป็นซะอย่างนั้นครับไม่คิดว่าเกมเอลกลาซิโกนักเตะดาวรุ่งที่รับโอกาสการลงสนามเกมแรกคนนี้จะกดดันเลยซะอย่างใดนะครับนักเตะคนนี้ก็เลยต้องปิด โลกโซเชียลของตัวเองไปเลยครับเพราะว่าเจอกับกระแสด่าถาโถมมาแบบนี้เพราะว่าเขาคือเด็กลามาเซียเคยเล่นกับเฟอร์มินโลเปสแล้วก็ชาบีซิมอนมาแล้วแฟนมาดริดก็เลยมองว่าตั้งใจจงใจยิงให้ไม่เข้าเพราะว่าไม่อยากยิงทีมเก่าไปซะอย่างนั้นนะครับแต่จากหลักฐานแบบนี้ครับก็ถูกมองว่าผู้ตัดสินในเกมนี้เนี่ยทั้งห้อง VAR และก็รวมไปถึงการตัดสินต่างๆในเกมเนี่ยก็ดูไม่ยุติธรรมอีกด้วยครับมีหลากหลายจังหวะที่ควรจะมีใบแดงเกิดขึ้นหรือว่าจุดโทษอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ทำไมผู้ตัดสินนั้นถึงไม่กล้าเป่า สุดท้ายแล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็ยังเข้าข้างต่อเรอัลมาดริดอยู่ดีครับ ในห้อง VAR นะครับโคนามิเนี่ยก็ถูกเพ่งเล็งไปว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เช่นเดียวกับอาเรฮันโด เอร์นันเดสครับ ผู้ตัดสินชาวสเปนิชเนี่ยวันนี้ก็ถูกจับจ้องเหมือนกันว่าเป่าไม่เป็นกลางหรือเปล่านะครับ แล้วคุณล่ะครับรู้สึกอย่างไรครับกับเกมเอลคลาซิโกเพราะว่าแบบนี้ครับมันก็ทำให้เกมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันดูไม่มันแล้วหรือเปล่านะครับแม้ว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะเหลืออีก 3 นัดก็ตามนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยยังเหลืออีก 3 นัดที่เหลือ ถามว่าเจอหนักไหมมันก็ไม่หนักอะไรมากเลยครับกลางสัปดาห์เจอกับมายอร์กาแต่มายอร์กาก็ยังลุ้นไปที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะส่วนเซบีย่าก็ยังหนีตกชั้นอยู่ส่วนโซซิดัดเนี่ยพวกเขาก็แทบจะไม่ลุ้นอะไรแล้วนะครับในขณะที่ตัดภาพไปที่บาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนาเนี่ย3เกมที่เหลือนะก็คือบุกไปเยือนเอสปันยอลนะครับแล้วก็จะมีเกมเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เช่นเดียวกับแอตเลติกบิลเบาในเกมสุดท้ายส่งท้ายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องของความเดือดเนี่ย2ทีมนี้มาดริดกับบาร์ซ่ามันก็ยังมีความโด่งความเดือดอยู่นะครับผมเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยอันเช่ก็ดันแบบแหมไปพูดเหน็บๆนะว่าน่าเสียดายนะที่นี่คือเกมสุดท้ายที่จะได้เจอกันแล้วและเขาก็จะอำลาตำแหน่งของเรอัลมาดริดแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ย here we go ไปแล้วไงนะชาบีอลอนโซจะเป็นกุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า แต่อันเช่เนี่ยไปบอกว่ามันก็น่าเสียดายเนาะเพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ได้เล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในเดือนหน้าที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะเรียกว่ากัดกันไปกัดกันมากัดกันไปกัดกันมามันกลับกลายเป็นซะแบบนั้นกันได้ครับแต่เรื่องของการตัดสินคุณเลยครับรู้สึกอย่างไรและคิดเห็นอย่างไรที่ผู้ตัดสินนั้นทำแบบนั้นในห้อง VAR ครับ